สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Books are Power หนังสือคือพลัง เพราะพลังในหนังสือสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ วันนี้ดิฉันจะมาแบ่งปันหนังสือเรื่องอย่าปล่อยให้ใครใช้จิตวิทยาในชีวิตประจำวันมาบงการคุณ เพราะชีวิตเป็นของเรา เราจึงต้องกำหนดชีวิตเอง ในหนังสือเล่มนี้ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ต้นคิด และขอขอบคุณผู้แต่งหนังสือเล่มนี้คือคุณณัฐพล มนธาตุผลิต ด้านหลังปกของหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวว่า และน่าสนใจมาก เหตุผลที่ทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากในชีวิตประจำวัน มักจะถูกบงการโดยไม่รู้ตัว หากอยากเป็นคนใหม่ ต้องรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ หลายต่อหลายครั้งในชีวิต รวมทั้งตัวของดิฉันเองด้วย ก็ถูกบงการโดยไม่รู้ตัว ถ้าเราไม่รู้เท่าทันคนอื่น ก็จะถูกคนอื่นหลอกใช้บงการชีวิตเรา และเราก็จะไม่ทำตามเป้าหมายของตัวเอง มัวแต่ทำตามความต้องการของคนอื่น และเราก็ไม่มีความสุข หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราค้นพบว่า เราไม่ต้องการเป็นเหยื่ออีกต่อไป แต่เราต้องการเป็นผู้ลงเล่นเกมชีวิต และควบคุมด้วยตัวเราเอง จากบทนำของท่านผู้เขียนบอกว่า ทำไมซื้อส้มจากตลาดอร่อยกว่าซื้อส้มชั้นดีของญี่ปุ่น ทำไมเวลาใส่สูทจอดรถใต้ธนาคาร แต่เวลาไม่ได้ใส่สูทจอดรถไกลมากจากธนาคาร เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้จะได้ไม่เป็นเหยื่อและโง่อีกต่อไป ผู้แต่งยกเรื่องจริงในชีวิต ในทุกๆวันวาเลนไทน์ของทุกๆปี จะต้องซื้อดอกกุหลาบให้ภรรยา เพื่อแสดงถึงความรัก เพราะตอนที่จีบกันใหม่ๆ ก็มอบดอกกุหลาบให้กันทุกๆปี เพื่อแสดงและยืนยันว่ายังมีความรักที่มั่นคงต่อกัน และในปีนี้ก็ค่อนข้างหนาวยาวจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ข่าวรายงานว่าดอกกุหลาบในปีนี้จะมีราคาแพงมาก ซึ่งท่านผู้เขียนก็บอกไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับตัวของผู้เขียนเอง แต่ลืมไปว่า โอ้ ต้องซื้อดอกกุหลาบให้ภรรยา เพราะอากาศหนาว ดอกไม้ ดอกกุหลาบไม่สามารถออกดอกได้เหมือนกับปีที่ผ่านๆมา และวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ ภรรยาย้ำว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะ ซื้อดอกกุหลาบให้ด้วย และซื้อมา2ดอก ให้ลูกสาว1ดอกด้วย ท่านผู้เขียนเดินไปทำงาน เห็นร้านดอกไม้ตั้งอยู่ สอบถามราคาก่อน ราคาดอกเล็กจะอยู่ที่ 50 บาท มีโบสีแดงติดด้วย ดอกเล็กๆ และดอกใหญ่หน่อยก็จะมี 100 บาท 150 200 บาท และถ้าเป็นดอกกุหลาบฮอลแลนด์ ก้านยาวแข็ง ดอกใหญ่ ราคา 250 บาท ซึ่งในทุกๆปีท่านผู้เขียนจะซื้อดอกกุหลาบฮอลแลนด์ให้กับภรรยา เพราะเคยบอกกับภรรยาไว้ว่ามันเป็นดอกไม้ที่ดอกใหญ่ ก้านยาวและแข็ง แสดงถึงความรักที่มั่นคง เขาจะซื้อดอกกุหลาบอย่างอื่นไปให้ภรรยาไม่ได้ หลังจากนั้นก็สอบถามร้านข้างนอก ราคาค่อนข้างแพงมาก และราคาก็เหมือนกันทุกๆเจ้า สุดท้ายก็เดินเข้าไปในตลาดสดด้านในสุด เห็นดอกกุหลาบฮอลแลนด์ 4ดอกรวมกัน แต่ดอกกุหลาบฮอลแลนด์มีบางดอกที่ช้ำนิดหน่อย เลยสอบถามราคาว่าขายอย่างไรราคาเท่าไหร่ แม่ค้าตอบว่า 4ดอกนี้ราคา 40 บาท ท่านผู้เขียนตกใจในราคา ก็เลยตัดสินใจซื้อและนำไปมอบให้กับภรรยา มอบให้ตั้ง4ดอก ภรรยาเพิ่งฟังข่าวเมื่อเช้าว่า ดอกกุหลาบฮอลแลนด์ดอกละ 250 บาท แสดงว่าทั้งหมด 1,000 บาท แสดงว่าสามีรักมาก เลยเอาแจกันไปล้างและบอกว่าจะดูแลอย่างดี และถ้าเหี่ยวแล้วจะนำไปทำให้เป็นดอกกุหลาบแห้งโดยไปพับในกระดาษ ให้เกิดประโยชน์เพื่อเป็นการแสดงความประทับใจและเห็นคุณค่าของกุหลาบที่ซื้อมา ท่านผู้เขียนยิ้มทั้งวัน และภรรยาสังเกตเห็นก็สอบถามว่า ดอกกุหลาบที่ซื้อมาวันนี้ราคาดอกละเท่าไหร่ ท่านผู้เขียนก็ตอบว่า 10 บาท ภรรยาร้องฮะตกใจ และเมื่อดอกกุหลาบเหี่ยว ภรรยาก็ไม่เอาดอกกุหลาบมาทับเป็นกระดาษแห้งตามที่บอกไว้เลย เพราะอะไรถึงเป็นเช่นนี้ ท่านผู้เขียนบอกว่าในทางจิตวิทยา มนุษย์จะให้ความสำคัญกับการรับรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างไร มากกว่าความสวยงามจริงๆที่มี ซึ่งตรงกับหัวข้อเรื่องที่ผู้เขียนบอกไว้ว่า แค่ปรับราคา คุณค่าก็หายไป ในปีหน้าท่านผู้เขียนบอกว่าจะไปซื้อดอกไม้ในห้าง พร้อมใบเสร็จ เพื่อยืนยันให้ภรรยาทราบว่าแพงจริงๆนะ ดิฉันอ่านจบหัวเราะกันไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ฟัง ข้อคิดจากเรื่องนี้ทำให้ดิฉันคิดว่า เราต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิต คนเรามองคุณค่าของสิ่งของจากภายนอก ถ้าสิ่งนั้นราคาแพง คุณค่าก็น่าจะแพงด้วย เช่นมีคนซื้อกระเป๋าราคา 3,000 บาทให้กับเรา และราคา 350 บาท เราคงจะทนุถนอมกระเป๋าในราคา 3,000 บาท มากกว่า 350 บาท เพราะว่ากระเป๋าราคาแพงน่าจะมีคุณภาพมากกว่า แต่อาจลืมไปว่า คุณค่าที่ผู้ซื้อมอบให้เรานั้นมีคุณค่ามากกว่ากระเป๋า คุณค่ามองไม่เห็นอยู่ภายใน แต่กระเป๋าเรามองเห็นเป็นวัตถุจับต้องได้ หรือคนที่รูปลักษณ์ภายนอกดูดี หล่อเหลาอารมณ์ดี คารมดี ผู้หญิงหลายคนอาจหลงกลและหลงรัก ชอบเพราะความหล่อเหลา เพราะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่มองเห็นได้ แต่เมื่อสัมผัสกับนิสัยภายใน มีนิสัยเจ้าชู้ เอาเปรียบ เห็นแก่ตัว ตรงข้ามกับรูปลักษณ์ภายนอกที่เราเห็น ก็มีถมไป ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังสิ่งที่เรามองเห็น อาจไม่ตรงกับสิ่งภายในที่เรามองไม่เห็น เวลาเราซื้อแอปเปิล สีแดงสด น่ารับประทาน ลูกสวย แดง น่าจะกรอบ หวาน อร่อย แต่เมื่อเราซื้อมาแล้ว และเมื่อลองปอกทานดูแล้ว ไม่ใช่ตามที่เราเห็น กับไม่อร่อยไม่หวาน ราคาแพงไม่ได้บ่งบอกว่าแอปเปิลลูกนั้นอร่อย ฉะนั้นเราต้องมีสติรู้เท่าทัน จิตวิทยาที่รายล้อมรอบตัวเรา ทำให้เราหลงทางได้ มาต่อกันด้วยเรื่องเล่าที่สอง ท่านผู้เขียนได้ดูโฆษณาซุปไก่สกัด และมีการทดลองที่ประเทศญี่ปุ่น ให้กลุ่มแรกทานซุปไก่สกัด และกลุ่มที่สองไม่ได้ทาน ผลสรุปวิจัยออกมาว่า กลุ่มแรกที่ได้ทานซุปไก่สกัด มีความกระปรี้กระเปร่า มีความกระตือรือร้น และรู้สึกสดชื่น อ่านหนังสือได้อย่างดี และมีความจำที่ดี มากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ทาน ทำให้ท่านผู้เขียนนึกถึงช่วงเวลาที่ไปกับเพื่อนร่วมงานไปไหว้พระ9วัด ช่วงที่ไหว้พระวัดที่1 2 3ก็มีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง มีความศรัทธา แต่พอถึงวัดที่7 8 9 ทุกคนก็เริ่มอ่อนล้าเหนื่อยล้า ด้วยอากาศที่ร้อนด้วย จนในที่สุดก็มาถึงวัดที่9เป็นวัดสุดท้ายแล้ว และมีการประกาศจากทางวัดว่ามีอาหารปลาทางด้านหน้าวัด ให้ญาติโยมสามารถให้อาหารปลาได้ฟรี และมีน้ำดื่มแจกฟรีให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นน้ำองุ่นขาวสกัดอย่างดี ผสมคอลลาเจน มีสารสกัดจากอะโลเวล่า จากว่านหางจระเข้ ดื่มแล้วจะทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เป็นน้ำจากโรงงานผลิต มาถวายให้ทางวัด ให้ญาติโยมได้ดื่มกันฟรีๆ พอได้ฟังดังนั้น เพื่อนๆและท่านผู้เขียนก็ไม่รอช้า ไปหยิบมาดื่ม โดยเฉพาะท่านผู้เขียนหยิบมาดื่ม2ขวด และรู้สึกว่าสดชื่น กระปรี้กระเปร่า แถมได้ให้อาหารปลาฟรีอีกด้วย นั่งให้อาหารปลาชิลๆสบายใจ และมีเจ้าหน้าที่เชิญเพื่อนๆของท่านผู้เขียน ไปบูชาพระราหูด้านหลังโบสถ์ แต่ท่านผู้เขียนไม่ได้ไป นั่งให้อาหารปลาชิลๆ แล้วในทันใดนั้น ก็มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเข้ามาหาท่านผู้เขียนแล้วบอกว่า ว้าย และเอาขวดชูมาให้เพื่อนๆทุกคนดูว่า มันหมดอายุไปตั้ง4เดือนแล้ว ท่านผู้เขียนบอกในใจว่าอาจจะเป็นขวดนั้นขวดเดียวก็ได้ที่หมดอายุ แต่ปรากฏว่าท่านผู้เขียนไปดูในขวดของตัวเอง สรุปว่าหมดอายุไปแล้วมากที่สุด 5 เดือน และมีที่ต่ำกว่าหมดอายุเพียงแค่ 3 เดือน ทุกคนรู้ดังนั้นไปอ้วกและมีอาการปวดท้อง แต่เพื่อนๆที่ไปบูชาพระราหูไม่รู้และสอบถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง บอกว่าพระราหูหรือไม่ใช่ ในร่างกายมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง ทุกคนบอกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า และกะจะไปดื่มน้ำองุ่นสกัดฟรีต่ออีก เพราะรู้สึกว่าดีเหลือเกิน จนผู้เขียนอธิบายความจริงให้เพื่อนๆฟัง อาการต่างๆก็เริ่มออกมาทันที ท่านผู้เขียนจึงสรุปให้ฟังว่า อาการแบบนี้เรียกว่า พลาซีโบ ภาษาละตินแปลว่า sugar pills sugar แปลว่าน้ำตาล pills แปลว่ายาเม็ด ยาเม็ดน้ำตาล หรือแปลง่ายๆว่า ไม่มีสรรพคุณอะไรหรอกในยาเม็ดนั้น เป็นเพียงแป้งอัดเม็ด และมีรสหวานๆ รูปคล้ายยา และบอกคนไข้ว่าเป็นยารักษาโรคต่างๆ ยาแก้ชาปวดเมื่อย ลดอาการอักเสบ หลับดี จำดี กระปี้กระเป๋า ซึ่งในทางจิตวิทยาบอกว่า มนุษย์เราได้ให้ความสำคัญกับการรับรู้สิ่งนั้นเป็นอย่างไร มากกว่าตัวยาจริงๆที่มี จากที่ได้ฟังเรื่องนี้ ข้อคิดจากที่ดิฉันได้อ่าน โดนใจไปเลยจริงๆท่านผู้ฟัง ท่านผู้เขียนยกตัวอย่างในชีวิตง่ายๆ เข้าใจจิตวิทยาได้ง่ายขึ้น พอเรียกว่า พลาซิโบ ร้องอ๋อเลย ในชีวิตเราคงเคยเจอแบบนี้บ่อยๆ ถูกหลอกหลงเชื่อตามโฆษณา กว่าจะมารู้ตัวก็สูญเสียเงินไปนักต่อนักแล้ว ท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินยาครอบกับจักรวาล หรือเปล่าคะ คือว่าดิฉันมีเพื่อนคนหนึ่ง มียากระปุก สำหรับทาก็ได้ ดมก็ได้ ใช้ทานได้ทุกส่วนในร่างกาย ช่วยให้หายเหน็บชา เลือดลมไหลเวียนดี ใช้ขวดเดียวครบทุกโรคเลย เหมือนยาหลอก หลอกสรรพคุณเกินจริง และให้ไปซื้อ ฉะนั้นจึงต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ จะได้รู้กลยุทธ์ วิธีจะไม่ถูกหลอกอีก ในหนังสือเล่มนี้ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย ดิฉันหยิบมาเพียงบางส่วนของเล่มนี้เท่านั้น ท่านผู้ฟัง อาจจะมีความสนใจในเนื้อหาเรื่องนี้ ขอบอกเลยว่าท่านผู้ฟังต้องไปหาอ่านให้ได้ ไม่อ่านไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่ามันช่วยในชีวิตของเรา ในโลกสังคมปัจจุบันนี้ที่มีการหลอกลวงในทุกรูปแบบ เราต้องมีความเท่าทัน และมีความรู้ด้านจิตวิทยา ท่านผู้ฟังสามารถหาซื้อได้ตามร้านชั้นนำทั่วไป เพื่อจะได้อ่านเนื้อหาให้ครบถ้วน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ฟังจนจบ ฝากกดติดตามถ้าชอบคลิปแบบนี้ และต้องขออภัยหากพูดติดติดขัดขัด มือใหม่หัดทำ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าขอให้พลังของหนังสือเล่มนี้ทำงานเกิดผลดีในชีวิตของท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ